สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ หนูนามีรถสวยๆราคาดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ เป็นรถคันนี้เลยค่ะ รถกระบะนะคะ nissan nawara นะคะ np สามร้อย นะคะ caliber นะคะ สองจุดห้าอี นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกนะคะ และตกแต่งออกมาสีรุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตรงไฟเลี้ยวนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มือจับนะคะ เป็นโครเมียมสลับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดมาแล้วนะคะคันนี้สวยมากๆค่ะ มาพร้อมกับบันไดนะคะ สวยมากๆค่ะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาได้เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะบอกได้เลยนะคะว่าบรรทุกของได้เยอะมากๆค่ะ สภาพเขาร่างกายแข็งแรงนะคะ สภาพภายนอกรอบๆไม่มีริ้วรอยนะคะ บอกได้เลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆค่ะ คันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ เพียงโทรเข้ามาสอบถามเงื่อนไขได้ที่หนูนาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภายในมีอะไรกันบ้าง ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ แอร์นะคะ ปรับอัตโนมัตินะคะ วิทยุนะคะแบบ ซี ดี ค่ะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันค่ะ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแล้วนะคะ ก็เบาะด้านข้างนะคะ ปรับระดับขึ้นลงได้ค่ะ คันนี้นะคะ กระจกนะคะ อัตโนมัติรอบคันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูแคปกันบ้างนะคะว่าในส่วนของแคปเขากว้างขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งเป็นเบาะแบบนี้มาแล้วนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสวยมากๆ ได้พรมกระดุมด้วยนะคะคันนี้ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คานเป็นคานเดิมนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำหรือตัดต่อแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ มีท่านใดสนใจไหมคะ หากท่านใดนะคะ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาติดต่อหนูนาได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูนาฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้รู้นะคะว่าคราวหน้าจะมีคันไหนมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ